ในแง่ที่พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงมีความท้อพระทัยที่จะไม่สอนสัตวโลกว่าสัตวโลก มืดมน อยู่ด้วยอาลัยยินดีในอาลัยเพลิดเพลินในอาลัยมัวเมาหมกอยู่ในอาลัย อาลัยเป็นอะไรถึงอาลัยและมีอาลัยอยู่อาลัย มาอาลัยอาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่มีอาลัยอาวรณ์ในเรื่องที่สิ่งที่ล่วงไปแล้วอาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่ยังไม่มาถึง อาลัยอาวรณ์เนี่ย ในอารมณ์ที่ล่วงไปแล้วอารมณ์ที่ยังไม่มาถึงอารมณ์ปัจจุบันที่ฉันอาลัยอาวรณ์ <coughs> มนุษย์เมื่ออาลัยอาวรณ์อย่างนี้แล้วเนี่ย ติดในอาลัยยินดีในอาลัยพอใจในอาลัย แล้วหาอะไร เพื่ออะไรต้องการอะไรต้องการอะไรหวังอะไรหาอะไร อยากได้อะไร แล้วได้มาแล้วก็อาลัยอาวรณ์ อาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่ล่วงไปแล้วอาลัยอาวรณ์สิ่งที่ยังอยากได้อาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่มีอยู่ มนุษย์ถึงไม่สามารถจะเห็นได้ในอวิชชา คือรู้ไม่จริง ถ้ารู้จริงก็ไม่อาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่ล่วงไปแล้วเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งใดสิ่งมีความเกิดสิ่งนั้นมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดานี่คือคำสอนศาสดาเรา แล้วข้อที่สองก็บอกว่า สังขาราปัจจยาวิญญาณังเพราะอวิชชาปัจจยาสังขาสังขาราปัจจยาวิญญาณัง เจ้าสังขารตัวนี้มันก็จะปรุงแต่งแหละ ปรุงเป็นปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนญชามันจะปรุงเป็นบุญปรุงเป็นบาปทั้งวันมนุษย์ อยู่ด้วยการปรุง ถ้าอยู่บ้านก็ปรุงอาหารการกินพวกเสื้อผ้าอาภรณ์ปรุงบ้านปรุงเรือนปรุงรถปรุงหน้าปรุงตาปรุงเกียรติปรุงยศปรุงชื่อปรุงเสียงปรุงสุขปรุงทุกข์ปรุงบุญปรุงบาปปรุงดีปรุงชั่ว ปรุงเรื่องโควิดมันจะเกิดกับกูไม่จะเกิดยังไงไม่อะไรไม่ก็ปรุงไปพูดมันทุกวัน เหมือนกับแชมป์อเมริกาได้แชมป์ สเปนได้แชมป์อิตาลีรองแชมป์อะไรก็ว่าไปเรื่อยไปคือปรุงมนุษย์มันอยู่เฉยไม่ได้ต้องหาเรื่องปรุง ปรุงแล้วก็เครียดเองบ้าเองจะตายเองกังวลเองวิตกเองทุกข์เองโรคยังไม่เกิดก็กังวลไปเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเสียแล้ว เลยเป็นโรคประสาทเขานี่ เลยเป็นโรคประสาท มากจะเป็นโรคโควิด เพราะว่าโรคประสาทมันจะกินมนุษย์ก่อนเพราะมันกังวลจากสังขารปรุงแต่งเพราะไม่รู้จริงเพราะไม่รู้มันจะคิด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 หรือเกิดจากนั้นคนนั้นจะเป็นไหมคนนั้นแพ้เชื้อไหมคนนี้แพ้เชื้อไหมจะเป็นเหมือนมันจะตายเรื่องเดียวเรื่องโควิดเรื่องอื่นมันไม่ตายอย่างนั้นเหมือนอุบัติเหตุไม่ตายมะเร็งไม่ตายเบาหวานไม่ตายความดันไม่ตาย อะไรไม่ตายอย่างนั้นแกไม่แกตายมันจะตายเรื่องเดียวแค่นั้นตอนนี้กำลังบ้าอยู่เรื่องเดียวเนี่ย เพราะว่ามันปรุงแต่งเรื่องซื้อทุกสื่อมันจะบ้าอยู่อย่างนี้ ปรุงด้วยคำพูดแล้วก็ปรุงเข้ารูหูปรุงเข้ารูตาดูข่าวที่ดูข่าวที่ก็ปรุงตามาปรุง เรื่องเดียวนั่นแหละทุกช่องมีเรื่องเดียวเท่านั้นเองโควิดโควิดโควิดมันบ้าอยู่ไหนเขานี่ มันก็เลยสังขารไปปรุงวจีสังขารพูดบรรยายเข้าไป เก่งแท้ คราวนี้ก็จิตตสังขารก็ปรุง กายสังขารก็เหมือนจะไปร่วมด้วย ไอ้สังขารสามเนี่ยมันเป็นตัวที่เป็นนายทุนใหญ่ กัมมังสเตวิภจดียดียังขีนาปณีตังกรรมจำแนกสัตว์ให้ดีเลวประณีตต่างกันเพราะ กรรมมันก็ออกเป็นสามตัว กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่มาสร้างกรรม สังขารก็กายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารก็ปรุงแต่งขึ้นมาทางกาย ทางกายปรุงแต่งขึ้นมาจากดินน้ำลมไฟปรุงแต่งไม่มีดินน้ำลมมันจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้ โควิดก็คือน้ำร้อน อุณหภูมิในร่างกายร้อนน้ำปอดพังดิน ลมหายใจเข้าไปรูจมูกติดเชื้อก็ดินน้ำลมไฟนี่เป็นเหตุให้เกิดเชื้อโรค ก็เนี่ยคือรูปวิญญาณเกิดนามรูป สังขารปรุงก็มาปรุงเรื่องดินน้ำลมไฟ ปรุงเรื่องน้ำดินน้ำลมไฟยังไง น้ำจะเข้านาเองไหมน้ำจะเข้าสวนเองไหมน้ำจะเข้า นั่นเองไหมเองบ่อเองไหมสระเองไหมน้ำจะพอไหมรดต้นไม้ไหมก็คือปรุงแต่งเรื่องน้ำเรื่องดินดินเองแต่มันไม่เหือดมันนั่นมันจะชุ่มมันจะมันก็จะไปปลูกมันปลูกอ้อยปลูกข้าวปลูกน้ำก็คือปรุงกับดินปรุงกับน้ำอากาศมันดีลมลำเพยสบายไม่เหม็นไม่สกปรกก็ลม เรื่องไฟกลิ่นไฟมงไฟไหม้กลิ่นนี่ที่เผาสัตว์คนเผาสัตว์เผาสังขารคือความร้อนเนี่ยก็ดินน้ำลมไฟเนี่ยมาปรุง จะปรุงแต่งก็เอาดินมาปรุงเอาน้ำมาปรุงเอาลมมาปรุงมนุษย์ร่างกายของมนุษย์ก็เหมือนกัน มันเกิดจากธาตุน้ำอสุจิของมารดาบิดาน้ำอสุจิมารดาบิดาก็ มารดาบิดาก็กินหมูกินเป็ดกินไก่กินปลากินเนื้อกินผักก็กินอสุจิของสัตว์อื่นมาเป็นอสุจิของบิดา แล้วก็ผสมไข่สุกของมารดานี่คือธาตุน้ำมโนวิญญาณก็ไปจับจองเอาธาตุน้ำอสุจิ อันนี้คือแดนเกิดของสังขารมันปรุงแต่งขึ้นมาแล้วสังขารก็จะปรุงแต่งเองพอเกิดมาแล้วก็จะต้องมีอาหารข้าวน้ำโภชนาหารโตขึ้นมาก็กินขนมนมเนยก็คือเอาดินมาปรุงอีกเอาน้ำมาปรุงอีกลมรูจมูกมาปรุงอีก ปอดก็คือซักฟอกเม็ดนมเม็ดเลือดอีกน้ำไหลเวียนเพื่อไปเลี้ยงตรงนู้นตรงนี้อีกไปซ่อมแซมซึมสึกหลอสร้างภูมิคุ้มกัน ก็เอาน้ำอีกอะดินน้ำลมไฟในร่างกายเนี่ย อันนี้คือปรุงแต่งแต่เราไม่เข้าใจมันปรุงแต่ง นั่งอยู่เฉยๆลมมันก็ไปปรุงแต่งนั่งเฉยๆมันก็คิดนึกปรุงแต่งนั่งเฉยๆอาจารย์ก็ต้องพูดธรรมะปรุงแต่งจิตใจ อันนี้คือสังขาร สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ ปรุงแต่งเสร็จแล้วก็ไปจับจองอันนี้ ตาแสนก็ไปจองไร่จองนาจองเลือกจองสวนจองยายสุมจองลูกสาวจองลูกเขยจองหลานแล้วก็ไปจองลูกหลานกับไพ่อีก วิญญาณตาแสนก็ไปจับไปจองเขานี่ ปรุงไปจองเอา ไอ้คนนั่นหลานตาไพ่เองมันมามันจะได้อยู่บ้านดีๆมันจะได้เอากันดีๆถ้าบ้านน้อยๆเดี๋ยวจะเสียงดังเอียดเอียดเอียดหว่าไปทำบ้านหลังใหญ่ๆเพื่อให้มันปรุงแต่งกันเพื่อวิญญาณมันจะไปเกิดอีก วิญญาณมันก็ไม่เกิดอีกมันจะจับจองอยู่ พอมันเอากันเสร็จแล้วก็วิญญาณก็โผล่บล็อกเข้าไปในมดลูกอีกแหละ เป็นเหลนเป็นเหลือนอะไรโหลนอะไรไปอีกคนนี้วิญญาณมันก็จับจองไปด้วยวิญญาณมันเที่ยวจับจองอะไรมันก็เอาบุญเอาบาปมาจับจอง วิญญาณตัวนี้มันจะต้องมีทุนบุญทุนบาปคือสังขารปรุงเป็นบาป มันก็เกิดเป็นคนพิกลพิการใบ้บ้าหนวกบอดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสุรกายสัตว์นรกถ้าบุญก็ปรุงเป็นเทวดาเป็นมนุษย์ เป็นพรหมอันนี้คือบุญปรุงเป็นบุญ มันก็ปรุงอยู่แค่นี้เอง วิญญาณมันก็ไปจับจองไหนเนี่ย วิญญาณที่เอาไปจับจองตำไร่ตำนาตำเลือกตำสวนจองอะไรก็นากูวิญญาณไม่จองแล้วเนี่ยบ้านกูวิญญาณไปจองแล้ว เหล็กกูไม้กูทรายกูกรวดกูหินกู มันก็เอามาจากโลกนี้ดินมันก็มาจากโลกนี้มันจะเอามาฟ้าที่ไหนล่ะเหล็กมันก็เอามาจากโลกนี้ไม้เอามาจากโลกนี้ ปูนทรายก็เอามาจากโลกนี้แหละมันก็มาปรุงแต่งเป็นบ้านอีกแหละอันนี้ ร่างกายก็เช่นเดียวกัน ร่างกายมันก็เหมือนเรามีทุนมาก ถ้าทุนเรามีมากเราก็สร้างบ้านหลังใหญ่หลังโตถ้าเรามีทุนเรามีแบบพิมพ์ที่ดีมีนายช่าง นายช่างคือกรรม วิษณุกรรมเทพบุตรผู้สร้างบ้าน กรรมมันก็ต้องมีแบบมีแปลนแผนผังของบ้านต้องมีทุนทุนคือบุญบาปจะเอามาเกิดอีก ถ้ามีทุนดีมันก็สร้างบ้านได้ใหญ่ได้โตได้สวยได้งามถ้าบ้านไม่ดีก็เพิงเพิงหมาแหงนอยู่ข้างๆกำแพงอยู่แถวแถวสลัมคลองเตยอย่างเงี้ย น้ำดำปีอยู่ข้างล่าง เหมือนกับคนถ้าเกิดมาก็อยู่หาขยะ ขาย เงาะยากจนข้นแค้นไม่พอปากพอท้องผัวก็ไม่บุญเมียก็ไม่มีบุญลูกก็เกิดมาไม่มีบุญเป็นฝูงๆมันมาเกิดที่นี่เหมือนกับลูกออสปลาเหมือนกับลูกออสอึ่งเขียดกบเหมือนกับลูกปลาช่อนปลาดุกออกเป็นฝูงๆแบบนั้นน่ะ ก็มันไม่มีบุญ มันก็ต้องมาเกิดให้เขากินเขาฆ่า มันเกิดมาเพื่อเกิดมาในโลกเหมือนกันแต่ว่าไม่มีบุญมาเกิดเพราะปุญญาภิสังขารน้อยจึงมีอปุญญาภิสังขารคือบาปมีมากมันก็ไปเกิดอย่างนั้น วิญญาณปฏิญาณามรูปัง วิญญาณก็ไปจับจองนามรูปคนนี้ วิญญาณแล้วก็ไปจอง จองอะไรบ้างวิญญาณเนี่ยวิญญาณทำหน้าที่จอง จองอะไร มันก็ไปจองว่านากูผัวกูเมียกูลูกกูน้ำอสุจิ ในนั้นในพ่อกูแม่กู วิญญาณมันก็ไปจองเอาน้ำอสุจิว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา นี่วิญญาณไปจับจองนี้ วิญญาณถ้าไปเกิดในหมูก็น้ำอสุจิหมูถ้าเกิดในไก่น้ำอสุจิไก่ถ้าเกิดเป็นปลาน้ำอสุจิปลาถ้าเกิดในหอยก็น้ำอสุจิหอยถ้าเกิดเป็นกุ้งก็น้ำอสุจิกุ้ง ถ้าเกิดเป็นปูก็น้ำอสุจิปู ก็เกิดด้วยน้ำอสุจิวิญญาณต้องอาศัยน้ำอสุจิเป็นแดนเกิด วิญญาณนี่ต้องมีแดนเกิดของมัน เหมือนกับข้าวน้ำเนี่ยมันจะเกิดได้ต้องมีน้ำต้องมีปุ๋ยต้องมีดินเป็นแดนเกิด วิญญาณก็เช่นเดียวกัน มันจะเกิดได้จะต้องมีน้ำเป็นแดนเกิด น้ำบุญน้ำบาปเป็นแดนเกิดของสัตว์โลก มันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้นี่คือวิญญาณปัจจยานามรูปัง วิญญาณนี่ไปจับจองเห็นไหม ไอ้นกมันนกกระเหว่ามันร้องมันต้องมีวิญญาณมันร้องเห็นไหมมันร้องทำไม ผัวเอ้ยเมียเอ้ยผัวเอ้ยเมียเอ้ยไปปลูกแตงโมเอ้ย ปลูกมันเอ้ยปลูกอ้อยเอ้ยปลูกข้าวเอ้ยปลูกผักเอ้ยปลูกอ้อยเอ้ยมันก็หวางมันก็ร้องแบบนั้นวิญญาณมันก็ไปจับจอง วิญญาณมันก็เกิดที่ตาเนี่ยวิญญาณตาก็ไปจับจองรูปวิญญาณหูก็จับจองเสียงวิญญาณจมูกก็จับจองกลิ่นวิญญาณลิ้นก็จับจองรสวิญญาณกายก็จับจองเย็นร้อนอ่อนแข็ง มโนวิญญาณก็จับจองอารมณ์อดีตอนาคตทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งบุญทั้งบาปวิญญาณมันก็จับจองและเก็บสะสม เจ้าวิญญาณนี่เก็บสะสมทั้งคุณภาพทั้งดีทั้งเลวเหมือนมะม่วง มะม่วงก็ล่อนมันก็เก็บความเปรี้ยวเอาไว้ มะม่วงเขียวเสวยมันก็เก็บความอร่อยมันหวานมันเอาไว้ มันก็เก็บในตัวของมันนั่นแหละวิญญาณมันก็ตัวเก็บทั้งดีทั้งชั่วทั้งบุญทั้งบาปทั้งสุขทั้งทุกข์เอาไว้ มโนวิญญาณนี่เกิดได้ไม่ใช่ไปเกิดเองแต่ต้องอาศัยปุญญาภิสังขารเป็นแดนเกิดอปุญญาภิสังขารเป็นแดนเกิดอเนญชาภิสังขารเป็นแดนเกิด มันเกิดได้เพราะมีบุญเหมือนทุนเนี่ย บ้านคนจะสร้างได้ต้องมีทุน ต้องมีแบบมีนายช่าง มีแบบมีนายช่างมีคู่คุมแบบเป็นแดนเกิด มันก็จะเกิดอย่างนี้ แบบก็คือแบบดีๆแบบดีๆแบบดีๆคือแบบอะไรแบบศีลแบบธรรมดีแบบพ่อแบบแม่ที่ดีแบบพระแบบเณรที่ดีแบบสังคมที่ดีมันต้องมีแบบเป็นแดนเกิด เหมือนเขาต้องมีแบบพิมพ์ เหมือนไอ้ปองเนี่ยดูแบบเป็นเนี่ยแบบสร้างบ้านต้องแบบนี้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  แบบนั่นแหละเป็นแดนเกิดมาเกิดก็ต้องมีแบบ ถ้าแบบศีลแบบธรรมดีบ้านมันก็ออกมามีศิลปะ มีศิลปะดีเขาเรียกงานศิลป์มันออกมาดีถ้าแบบไม่ดีมันก็เป็นเพิงหมาแหงน มันก็ไปสร้างอยู่ข้างๆข้างๆหรือว่าสร้างสมโซเพราะทุนมันน้อยเนี่ย พอทุนมันน้อยบุญมันมีน้อยมันก็ต้องเก็บ ไม้ที่เขาทิ้ง ฝาอะไรที่เขาทิ้งไปแอมแอมแอมพอได้เอากัน มันก็มีวิญญาณเกิดอีกไอ้ตรงนั้น ไอ้ตรงที่ว่ากองขยะมันก็มีการเอากันตรงนั้นอีกแหละ หนอนมันก็เอากันแมงวันมันก็เอากันตรงนั้นคนก็กองขยะเขายังเอากันอีกอ่ะ เพราะวิญญาณมันมีจับจองในป่าในเขาในถ้ำในเหวที่ไหนมีวิญญาณทั้งนั้น แม้แต่บนเขายังมีพวกกะเหรี่ยงพวกโซ่พวกโมพวกแมวก็วิญญาณมันเที่ยวไปจับจองไปทั่วไปหมดตามป่าตามเขา ไม่มีสัตว์เหล่านี้ไม่มีคนเหล่านี้มันก็มีสัตว์อื่นอีก มีเสือมีช้างมีหมีมีเห็นมีตะกรวดมีอะไรวิญญาณทั้งนั้น เราเห็นมีแต่วิญญาณเป็นแดนเกิด วิญญาณไก่ตายวันละเท่าไหร่ CP นี่ 300,000 กว่าตัว 400,000 กว่าตัว แล้วเวทเกิดอีกเท่าไหร่แล้วตายอีกเท่าไหร่ แล้วเกิดอีกเท่าไหร่นี่ วิญญาณในเมื่อคืนนี่วิญญาณแกรู้ไหมวิญญาณมันเกิดเท่าไหร่ เมื่อคืนนี่อึ่งมันออกมันเอากันนี่ไข่เป็น ล้านๆตัวลอยๆตัวเขียดมันออกกันก็วิญญาณมันไปเกิดอีกไม่วิญญาณไม่เกิดได้ไงเอา คราวนี้มันไม่มีบุญมันก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์ไปก่อน ถ้ามีบุญมันก็เลือกภพภูมิที่ดีขึ้นไป สูงขึ้นไปเลิศขึ้นไปประเสริฐขึ้นไปเป็นคนเหมือนกันบางคนทำตัวเหมือนสัตว์เลย หาอยู่กินนอนผสมพันธุ์กลัวตายเหมือนสัตว์เดรัจฉานเพราะไม่มีบุญเป็นแดนเกิด มาก็หา อยู่กินนอนผสมพันธุ์และกลัวตายแต่ไม่รู้ว่าดีคืออะไรบุญคืออะไรบาปก็ไม่รู้ทั้งนั้นพวกไม่สั่งสมบารมีธรรมก็ต้องอยู่แบบสัตว์ไป สัตว์ก็คือมีแดนเกิดของมันมันมีแดนเกิดของมันก็คือมีกรรมเป็นแดนเกิดมีชั่วเป็นแดนเกิดมีความเลวเป็นแดนเกิดของมัน มันก็มีกรรมเป็นของของมัน สัตวโลกก็จะเป็นเช่นนี้เองโลก สังขาราปัตตยาวิญญาณัง สังขารนึกคิดปรุงแต่งเป็นบุญเป็นบาปมันก็วิญญาณก็ไปเกิดตามสังขารที่ปรุง เหมือนกับเราจะอยู่ก็ต้องอยู่ในที่ที่มันปรุงแต่งขึ้นมาอันนี้คือวิญญาณปัจจยานามรูปังวิญญาณก็ไปจองนามรูปอีก วิญญาณก็ไปจับจองอีกภพชาติอีก ไปจับไปจองอยู่อย่างนี้อยู่ร่ำไป คราวนี้ถ้าไม่จับไม่จองภพจองชาติมันจะจองอะไร มันก็จองบุญจองบาปอีก มันก็ต้องเกิดมาเพื่อจอง จองเวรจองกรรมจองมึงจองกูจองข้าจองแกจองเงินจองทองจองข้าวจองของจองบ้านจองรถ จองนาจองไร่จองสวนจองหลานจองลูก จองโรคโควิด บางคนก็จับจองเอาไว้โรคเองไม่เป็นกรรมไม่เป็นเวรมันจะเป็นอะไร เพราะที่นี่ไม่เป็นเจ้าคนจะไปป้องกันทำไม เพราะมันเข้ารูจมูกนี่มันไม่ใช่ว่าไปพ่นน้ำลายใส่พูดพูดพ่นไปทุกคน ไม่เป็นไปพ่นอะไรก็ไม่ติดงั้นผัวเมียเขาดูดปากกันเขาก็เป็นโควิดหมดเลยไหม โควิดนั่นไม่น่ากลัวเท่าโควัฏฏะสงสาร โควัฏฏะ โควัฏฏะนี่มัน ไม่ใช่ตายชาตินี้ชาติหน้าเอาอีกเนื้อว่าชาติหน้าเจอกันอีกเนื้อชาตินี้เฒ่าแล้ว ชาติหน้าเอาอีกว่า ดูดิยิ่งกว่าโควิดไม่โควิดตายชาติเดียว แต่โควัฏฏะสงสารนี่ วิญญาณมันจะต้องจับจองต่อไปอีกไปเป็นหมาขอไปเกิดเป็นหมา ฉันไปเกิดเป็นหมาแก่เราเป็นผัวหมาขี้เลื่อนนั่นแหละว่า เป็นหมาขี้เลื่อนก็เอานี่เอาเลยไหม หมาขี้เลื่อนยังมีผัวได้ดอกเดียนั่น เห็นไหมวิญญาณมันก็ไปจับจองอย่างอยู่ร่ำไปอย่าไปคิดว่าของอย่างนั้นจะไม่มี มันก็มีระดับเดียวเข้ามาคนตาบอดยังเอาคนตาบอดได้เห็นไหม คนขี่ทุกข์ขี่ยากก็ได้คนขี่ทุกข์ขี่ยากมันมีกรรมที่จะต้องเป็นแดนเกิดของมันมีกามกับกรรมเป็นแดนเกิด พอเราเห็นอย่างนี้โลกมันจะมีอยู่ของมันอย่างนี้ โรคภัยไข้เจ็บป่วยจริงไม่น่ากลัวที่น่ากลัวสุดคือโรคกามข้ามภพข้ามชาติ วัฏฏะสงสารกามข้ามภพข้ามชาติตัวนี้ยิ่งกว่าโควิดอีกแล้วไม่มีเครื่องป้องกันไม่มีวัคซีนป้องกันด้วยไม่มีฉีดภูมิไม่มีพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นที่พระองค์ทรงรู้แจ้งว่าสัตว์โลก มาเกิดในแดนเกิดก็คือ มีบุญญาภิสังขารเป็นแดนเกิดมีบาปอปุญญาภิสังขารเป็นแดนเกิด มีสมาธิอเนญชาภิสังขารเป็นแดนเกิดต้องเกิดต้องตายอีก เพราะยังมีเชื้ออยู่แต่ทำไมให้เชื้อดีๆหน่อยเชื้อดีก็มาแก่มาเจ็บไม่ตายอีก เชื้อดีอย่างเช่น เป็นสังฆราชก็ต้องมาตาย เป็นสมเด็จเจ้าก็ต้องมาตาย เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ก็ต้องมาตาย เป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องมาตาย บุญขนาดไหนก็ต้องมาตาย จะไม่ตายด้วยโควิดมันก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นอย่าไปอัศจรรย์ว่ามันจะไม่ตาย เห็นอย่างนี้แล้วไม่น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือการเกิดต่างหากล่ะเพราะไม่รู้จึงปรุงแต่งว่าฉันมาเกิดแล้วจะไม่ตายดอก หาตัวป้องกันสารพัดอย่างกันสารพัดอยู่ตรงนั้นทำจะตายมันก็ตาย ไม่เป็นโควิดเดี๋ยวมันก็เส้นเลือดสมองตีบตายหัวใจล้มเหลวตาย มะเร็งตาย ป้องกันได้ไหมข้อนี้ เห็นอย่างนี้ กันได้ก็กันไม่ได้ก็ แต่ไปไหนมาไหนถ้าออกทำถนนก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยมันจะผิดกฎหมาย แต่ไม่ติดเชื่อเชอหาแล้วมันมีตามถนนหรอกโควิดมันไม่ไปนั่งอยู่ตามสี่แยกสามแยกถนนมันไม่อยู่ตามถนนหรอกมันอยู่กับน้ำลายคน ถ้ามันอยู่กับน้ำลายน้ำมูกนั้นน่ะ มันถึงจะเกิดได้มันไม่เกิดตามถนนแม้อากาศดีๆก็ยังไปใส่หน้ากากตบกับบาลนะ ดมแต่ของเน่าเหมือนเอาผ้าคลุมโปงดมตดตัวเองอยู่อากาศเสียๆเปิดปิดดมของเน่าตัวเองใส่ไป อากาศโล่งๆมันไม่มาโควิดยิ่งตรงนี้กายอาจารย์ผันมันไม่มาเลยตรงนี้อาจารย์ผันเสกคาถาเพี้ยงโควิดตาย ไม่อยู่หรอก โอวัฏฏะสงสารต่างหากที่น่ากลัว เพราะนั้นมนุษย์เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็จะมีสติรู้เท่าทัน เมื่อมีสติรู้เท่าทันแล้วก็รู้แจ้งรู้แจ้งวิญญาณเท่านั้นเองที่ไปจับจองมันถึงมีภพมีชาติจึงเป็นทุกข์มันแก่มีเจ็บมีตายถ้าวิญญาณไม่เกิดมันก็ดับที่วิญญาณ เพียงตัวรู้เนี่ยรู้เท่าไหร่ก็ถือเท่านั้นรู้ดีก็ถือดีรู้ชั่วถือชั่วรู้บุญถือบุญรู้บาปถือบาปรู้สุขถือสุขถือทุกข์ถือทุกข์ พอวางรู้ซะได้รู้สักแต่ว่ารู้ ไม่มีเราเป็นผู้รู้ รู้ก็ดับรู้แล้วก็จบตรงหมดรู้นั่นเองยะถาวาริวหาปุรา ปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติชิตังปฏิตังตุหัง ขิปปะเมวะสมิชโตสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชเตระโสยถาสเพจโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะพิวาทนาสีสนิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง